คดีแตงโมนะ ผมพิสูจน์ได้แล้วนะครับนะคดีแตงโม ผมพิสูจน์จากคำพิพากษาของศาลจังหวัดนนทบุรีได้ ผมพิสูจน์จากศาลอาญาได้นะครับ กติกเอง มีการส่งแชทนะครับให้กับ เพื่อนของตัวเอง ในเวลา 22.31 นะครับ 22.31 กติกบอกว่าแตงโมเนี่ยตกเรือตายไปแล้วนะ 22.31 กติกแชทไลน์บอกเพื่อนว่าแตงโมตกเรือตายไปแล้ว แต่ 22.32 ผมก็มีการเอาภาพเนี่ยไปพิสูจน์ที่ศาลอาญาไปแล้วว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่เวลา ก่อนเวลา 22.32 เนี่ยนะภาพนี้ยืนยันได้ว่าแตงโมเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือแล้วดังนั้นที่ตำรวจแถลงข่าวว่าแตงโมเนี่ยหรือที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยพิพากษามาว่าตำรวจมีการเบิกความตำรวจนะครับมีคำพิพากษาว่าแตงโมตกเรือในเวลา 22.34 เนี่ยจึงเป็นเรื่องเท็จนะครับจึงเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นนะครับเพราะกติกเนี่ยแชทไลน์บอกเพื่อนว่าแตงโมตกเรือตายตอน 22.31 พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับเรามีหลักฐานหมดอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่ารอดีไอเขาสรุปเป็นทางการ เดี๋ยวประมาณเดือนกรกฎาคมเขาก็เริ่มขับเคลื่อน ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเอกสารบางส่วนผมได้มาแล้วนะครับ 22.31 กติกนะครับส่งแชทไลน์ถึงเพื่อนนะว่าแตงโมตกเรือตายไปแล้ว 22.22 22.20 นะ ในปอโทรหานะครับ เจ้าของอู่ MC ลูกชาย บุญธรรมอู่ MC ว่าแตงโมตกเรือ ตายไปแล้ว 22.20 กติกแชทไลน์บอกเพื่อน 22.31 แตงโมตกเรือตายไปแล้ว แต่ตำรวจ ผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งกับคณะทำงานแถลงข่าวว่าแตงโมตกเรือตายเวลา 22.34.10 พี่น้องประชาชนนี่คือหลักฐานสำคัญที่เอาไว้ใช้ดำเนินคดีกับตำรวจและอัยการนะ คนสวยอัยการดาวกับพวกได้ทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับเพราะจากคำพิพากษาของศาลอาญากับคำพิพากษาของศาลนนทบุรีมันขัดแย้งกัน การเบิกความของพยานก็ขัดแย้งกัน นะครับที่สำคัญที่สุดคือ กติกยืนยันเองเลยนะว่าแตงโมตกเรือตายตอน 22.31 นะครับดังนั้นสิ่งที่ตำรวจแถลงข่าวว่าตกเรือ 22.34.10 จึงเป็นเรื่องเท็จนะครับ จึงเป็นเรื่องเท็จนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจบแล้วนะ คำเบิกความของกติก ที่ศาลนนทบุรีนะครับ นะ กับที่ ศาลอาญาที่เราไปยื่น นะครับมันพิสูจน์ได้ว่า แตงโมไม่ได้ตกตอน 22.34 ตามที่ตำรวจมีการแถลงข่าวแต่อย่างใด นะครับ แล้วผมบอกให้เลยว่า คดีแตงโมเนี่ย มันอยู่ในหัวสมองผมอยู่แล้วครับ36ตำรวจขึ้นศาลผมเที่ยวนี้คุณเตรียมพร้อมไม่ดีแล้วกัน รับรองข้อมูลเมื่อ3 ปีที่แล้วกับข้อมูลวันนี้ มันต่างกันฟ้ากับเหวแน่นอน นะคุณจะเจอ เอกสารที่คุณไม่เคยเจอ นะครับมาถามคุณตอนถามค้านโดยผมเองด้วยนะผมกล้าท้าเลยโดยผมเอง แล้วก็มี DSI เป็นพยานมีหมอนิติเวชนะมีหมอผู้เชี่ยวชาญ มีเจ้าที่ผู้เชี่ยวชาญ มาเป็นไม่ต่ำกว่า15คนในการสู้คดีกับ36ตำรวจ ภาคหนึ่งในคดีแตงโม ครับแต่ผมบอกได้เลยว่า เที่ยวนี้ แน่นกว่าครั้งที่แล้ว24ตำรวจ แต่ครั้งนี้36ตำรวจเนี่ยฟ้องผมมาเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าสุดๆของที่สุดที่คุณไม่เคยเห็นคุณได้เห็น แล้วคุณจะตอบผมไม่ได้ในศาลแล้วกันศาลอาญา นะ คุณติดกับดักผมหมดแล้ว นะครับทั้งอัยการดาวด้วยที่ไปแจ้งความผมที่สภ.เมืองนนทบุรีกับรองผู้กำกับสอบสวนบำเพ็ญนะ คุณรู้ไหมว่า รองผู้กำกับสอบสวนบำเพ็ญ นะจริงๆผมสู้คดีคุณในชั้นสอบสวน ก็สั่งไม่ฟ้องอยู่แล้วแต่ผมบอกรองผู้กำกับบำเพ็ญว่าผมไม่ขอให้การใดๆทั้งสิ้น ขอไปให้การในชั้นศาล ผมยอมเป็นจำเลยคุณนะอัยการดาว ผมยอมเสียเงินประกันตัว 50,000 ที่ศาลนนทบุรี แต่คุณตกเป็นเหยื่อผมแล้ว คุณพลาดเข้าทางตีนผมแล้วนะ ผมให้คุณฟ้องเลยผมนัดส่งอัยการด้วยวันที่22กรกฎาคม2568ผมบอกเรามาเป็นส่งตัวผมไปอัยการนนทบุรีเลยนะครับผมบอกเลยว่าไปขึ้นชกกันที่ศาลนนทบุรีนู่น นะเอาอัยการดาวมาเป็นโจทก์เนี่ยฟ้องผมเนี่ย นะ ผมต้องการให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วต้องการให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะดูว่าอัยการเจ้าของสำนวนฟ้องผมเป็นจำเลยเนี่ย แล้วศาลนนทบุรีจะไม่ผมคัดเอกสารก็ให้มันรู้ไปสิวะ ก็ให้มันรู้ไป นะ ผมบอกให้เลย ให้มันรู้ไปว่าไม่ให้ผมคัด เพราะตอนนี้อัยการเจ้าของสำนวนฟ้องผมแล้ว นะโอเคผมไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีแตงโมแต่อัยการเจ้าของสำนวนแตงโมมาฟ้องผม แล้วศาลตัดสินแล้วจะไม่ผมคัดเนี่ย ผมคิดว่าไม่แฟร์นะบอกก่อน นี่คือ ผมยอมเป็นเหยื่ออัยการดาวให้เขาฟ้องนะ เพราะนั้นผม18พฤศจิกายนผมไปตั้งแต่11เลย ปรากฏว่ารองมาเพนยังไม่ได้เตรียมเอกสารเลยแต่ออกหมายเรียกผมมาแล้วผมบอกรองมาเพนวันนี้มาแล้วไม่แจ้งข้อหาผมไม่ได้ผมบอกต่อหน้าพนักงานสอบสวนแล้วตามปวิยาต้องแจ้งข้อหาผม แกบอกเอาไว้ได้ไหมเลื่อนก่อนได้ไหมบอกไม่ได้มาแล้วพิมพ์มือผมก็พิมพ์ นะผมพิมพ์มือแล้วผมบอกเลยผมให้การสั้นๆว่าให้การปฏิเสธต่อสู้คดีในชั้นศาลแค่นี้แหละไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องจบ ไม่ใช่ผมไม่คิดนะครับ ผมล่อเหยื่อมาอยู่แล้วตามที่เดชาเขาพูดอ่ะ ผมดีใจซะอีกที่เดชาบอกเดี๋ยวจะมีอัยการฟ้องเดี๋ยวจะมีตำรวจฟ้องมึงฟ้องมาเลย มึงจะฟ้องมากี่คนมึงฟ้องมาเลย กูไม่เคยปล่อยย่านเลยนะ ผมเนี่ยสู้ศึกมาทั่วไทย350คดีโดนมาแล้ว แม่งอัยการดาวกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า แจ้งความผมก็หาดูหมิ่นเจ้าพนักงานหาหมิ่นมาในการโฆษณา ก็ลองขึ้นศาลเดี๋ยวก็รู้เองอัยการดาว คุณทำอะไรไว้คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอ คุณไปอ้างมาเลย ใครยังไงแบบไหนยังไงคุณก็ต้องคิดดีๆนะว่า คุณสู้กับผมอ่ะคุณไม่ได้สู้กับอัจฉริยะคนเดียว นะผมรู้คุณสนิทกับ อัยการนนทบุรีนะคุณสนิทกับผู้พิพากษาบางท่านในศาลจังหวัดนนทบุรีผมไม่ได้แปลกใจหรอกนะผมถึงไปแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรี แต่ คดีเนี้ยคุณฟ้องที่คุณแจ้งความที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรีนะเพราะมันเป็นเรื่องของการแถลงข่าวที่นนทบุรีพาเล คุณแจ้งได้คุณไปแจ้งไซเบอร์ยังได้เลยคุณสนิทกับไตรรงค์ผิวพรรณไม่ใช่เหรอคุณสนิทกับวิวัฒน์คำชำนาญเนี่ย ผู้บัญชาการไซเบอร์รองผู้บัญชาการไซเบอร์ผมเห็นไป หากันประจำ คุณสนิทกับพี่ตีนี่ ในห้องของผบ.ตร.เนี่ยผมเห็นไปเข้าไปกระซีนนั่งกินข้าวกับหนุ่มกันหนิงกันเนี่ย มีเดชาอยู่ด้วย คุณทำไมไม่แจ้งบชน.ล่ะ มาขึ้นศาลอาญา ทำไมคุณต้องไปแจ้งที่นนทบุรีแค่นี้ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้ว นะ ผมไม่ได้กังวลเลย นะให้10 ดาวเลย ฟ้องผมผมก็ไม่กลัวหรอกผมเอาคำพิพากษาศาลนนทบุรี นะไอ้คำพิพากษาศาลอาญาไปเปิด แล้วผมก็พูดแล้วว่าคำฟ้องคุณ มันเป็นข้อหาร่วมกันประมาท ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะผิดตรงไหน ผมสู้สุดตีนอยู่แล้วไม่ใช่สุดซอยผมไม่ต้องพูดหรอกผมพูดสุดตีน นะ คุณไม่ต้องกังวลครับผมยอมเป็นจำเลยคุณประกันตัว50,000ผมเตรียมเงินประกันตัวอยู่แล้ว ผมบอกให้เลยว่าผมไม่ได้สนใจนะครับผมไม่ใช่เหมือนคนอื่นที่เขาพูดเอาพูดเอาผมพูดแล้วผมทำเป็นจำเลย350คดีเป็นมาแล้วไม่จะเป็น351จะเป็นอะไรไปวะ เจอสักคดีจะเป็นอะไรไปเจอ5คดีก็เป็นอะไรไปมันไม่ได้กลัว คุณเมื่อก่อนคุณมีตำรวจภาคหนึ่งเป็น backup ปัจจุบันผมมีDSI เป็น backup ผมอะ ผมเชื่อว่าหลักฐานDSI อะแน่นกว่าตำรวจแน่นอน ถึงเวลาผมก็อ้างDSI มาเป็นพยานอยู่แล้ว นะ ผู้เชี่ยวชาญของDSI เขามีเยอะแยะถึงเวลาก็อ้างสู้นะครับแต่เดี๋ยวคุณก็ดูได้มีทั้งอาจารย์ตินมาเป็นพยานให้ผมเนี่ยนะมีหลายคนมาเป็นพยานให้ผมนะผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าอัยการดาวจะทำยังไง อัยการดาวจะทำยังไง ผมไม่ได้กลัวเลยเรื่องคดีเนี้ย นะบอกถึงอัยการดาวด้วยนะครับ ไปอยู่สนิทกับผู้บัญชาการไซเบอร์นะสนิทกับพี่ตุ้มมีวัดคำชำนาญคุณแม่โดนโกงเงินจากออนไลน์700,000ได้คืนหรือยัง สนิทเนี่ยปกติถ้าจับได้แบบนี้ก็แถลงข่าวแล้วปกติพี่ตะลงเขาทำงานไว แสดงว่าเคสนี้สงสัยลำบาก ไม่ได้เงินคืนแล้วแน่เลยผมบอกให้ทุกคนนะครับว่า ผมไม่ได้กังวลขณะนี้พนักงานสอบสวนในคดีที่ผมแจ้งความกติกกับแซนนะก็ทยอยเรียกพยานไปสอบปากคำตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับนะเขาเริ่มทยอยเรียกพนักงานสอบสวนDSIไปเรียกใครไป นะครับในการแก้ไขภาพในเวลา 22.13 กับ 21.56 ผมไม่ได้ซีเรียสเลย แลกหมัดกันทีละหมัด ตุ๋ยก็ถือว่าเป็นน้องผมเพราะอยู่บริษัทเดียวกันมา 20 ปีเจอกันมา 20 ปีแล้วทนายตุ๋ย ไม่ได้มีอะไรกับผมเลยทุกคนต่างคนต่างทำหน้าที่ดังนั้นเนี่ย ไม่ได้มีอะไรวิตกกังวลเรื่องของคดีแตงโม แล้วก็ไม่มีการทิ้งแน่นอนใครบอกผมทิ้งคดีแตงโมคุณไปคิดใหม่ ผมหมดเงินกับแตงโมไปเกือบ2 ล้านบาท ผมถูกฟ้องมาไม่รู้กี่คดีนะเรื่องแตงโมน่ะมันอยู่ในสมองผม นะมาตลอด3 ปีเต็มหลับตาก็นึกภาพออกแล้วว่าชื่ออะไรชื่ออะไรบ้างนะครับทำใครทำอะไรบ้างไทม์ไลน์เป็นยังไงเวลาไหนยังไงนะผมจะบอกให้ว่าทุกอย่างมันคือ สิ่งที่เราอยู่ในหัวอยู่แล้วแล้วจะทิ้งคดีแตงโมได้ไงคดีแตงโมเป็นคดีที่ผมอะทุ่มเทหมดหน้าตักอยู่แล้วผมบอกแล้วว่าผม จบคดีแตงโมผมก็เลิกทำชมรมแล้วนะ คุณก็คิดเอาแล้วกันว่าคดีแตงโมมันไม่ได้จบปีนี้หรอกไม่ได้จบปีหน้าหรอกนะการสืบพยานของตำรวจกับผมเนี่ยปี69ในเดือนตุลานะครับตุลา เดือนตุลาพฤศจิกา นะครับตุลาพฤศจิกาสู้คดีแตงโมกันนะครับ และอย่าลืมว่าที่เขาฟ้องผมมาที่ศาลนนท์อีกสืบปี69ปลายปีอ่ะ69ปลายปีคือเดือนกันยาปลายปี69และที่อัยการดาวฟ้องออกมาอีก เนี่ยแล้วกันยา69แล้วก็ไปตุลา69ก็คือปลายปี69คดีแตงโมและไหนจะดีไอจะมีสรุปผลการดำเนินคดีกับตำรวจอัยการนะครับพิสูจน์หลักฐานหมอ นะคนบนเรือ พยานบุคคลอีก เนี่ยส่งปปชอีก ก็คิดดูดิมันจะสู้กันยังไงอย่างน้อยต้องมี3 ปี เพราะส่งปปชก็ต้องมี2 บวก 1 2 ปีต่อได้ไม่เกิน1 ปีก็คือ3 ปี อย่างน้อยก็ต้องปี69 70 71 71รู้ผลแล้ว หนึ่งถึงจะรู้ผลกัน2ฝั่งอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าใครจะอยู่ถึง71ไหมแต่อย่างน้อยสุดคือ69กิรพันเพชรเกษียณกรชัยคล้ายคลึงเกษียณ ระดับบิ๊กเกษียณหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วตัวหัวเรือใหญ่อะนะจะมีก็มีชุดใหม่ก็จะมีสำราญนวลมา พี่หวานก็มีแค่ปีเดียวก็คือ70เกษียณ ก็มีสำราญนวลมามีจิรภพภูริเดชนะรุ่นนู้นไปรุ่นใหม่แล้ว นะไม่ได้เกี่ยวข้องคดีแตงโมอยู่แล้วคนหลังเนี่ย มีเกี่ยวข้องแตงโมก็ปีเนี่ยปีหน้าปีเดียวปี69ตอนนั้นก็จบหมดแล้วที่เหลือก็ไอ้พวกผู้กำกับบางคนที่มาฟ้องผมก็เกษียณอายุราชการไปเกินครึ่งแล้วนะ69นะผมนึกพอว่าผมไม่ได้สนใจไม่ได้วอรี่เลยเนี่ยสิริภพเนี่ยผู้กำกับบางใหญ่เนี่ย ผมก็รู้จัก ก็จะมาฟ้องผมอีกไอ้ที่แสบที่สุดคืออะไรรู้ไหม คุยไลน์กับผมทุกวันน่ะสิริภพเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าสิริภพมาฟ้องผมเรื่องแตงโมนะที่24ตำรวจ ผมก็มาเห็นคำฟ้องผมถึงจะรู้เอ้ามีสิริภพด้วยวะ เขาคุยกับผมทุกวันในไลน์อ่ะ มีอะไรมาปรึกษาผมในไลน์ทุกวันอ่ะสุดท้ายพอผมมาเห็นคำฟ้องผมเอาผมถามว่าสิริภพมาฟ้องด้วยเหรอ ก็บอกว่าลูกพี่สั่งอ่ะไม่เป็นไร ผมก็เอาแต่เขาออกจากไลน์ไปเพราะผมว่าคนอย่างนี้มันไม่ไหวว่ะ เวลามีอะไรให้ผมช่วยแต่เวลาอย่างนี้ไม่บอกผมมาฟ้องผม หลายคนนะตำรวจรู้จักทุกคนนะครับที่มาฟ้องผมในศาลหกตำรวจเนี่ยไม่มีใครผมไม่รู้จักรู้จักทั้งนั้นศาลหกตำรวจ ผมอยากให้ทุกคนไปดูนะวันที่มีการเบิกพยานมีการสู้คดีกันในศาลอาญา เพราะศาลอาญาเขาไม่ได้ปิดกั้นเหมือนศาลนนทบุรี คุณลองไปดูการสืบพยานคดีแตงโมที่ศาลอาญาดูในเดือนตุลาคม คุณจะได้เห็นเลยว่าการสู้คดีกันเนี่ยมันเป็นวิทยาทานสำหรับทนายความใหม่ๆนะ แล้วก็มันเป็นการสืบพยานระหว่างตำรวจกับทีมงานคุณภาพของชมรมนิติกรรม กับตำรวจชุดทำคดีแตงโมศาลเอาง่ายชุดทำคดีแตงโมทั้งภาคหนึ่งอะ กับทีมชมรมคุณภาพ สู้กันเรื่องเทคนิคการต่อสู้คดีระหว่างไอ้พวกคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ของภาคหนึ่งทั้งภาค นะกับทีมชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมมาคุณภาพทีมคุณภาพเนี่ยทนายคุณภาพพยานคุณภาพเนี่ยอยู่ในวงการนี้มามากกว่า15 ปีเนี่ยมาบู๊กันเรื่องเทคนิคทางด้านวิชาการเทคนิคทางด้านการสืบสวนสอบสวนเทคนิคพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะและ IQ 180 กันเนี่ย คุณก็มาดูผมอยากให้ทุกคนนะที่เป็นทนายความน้องผู้หญิงผู้ชายที่จบใหม่ๆก็จะมานั่งศึกษาดูคดีการสืบพยานคดีแตงโมว่าเขาสู้กันยังไง ระหว่างทีมตำรวจชุดทำคดีแตงโมกับทีมคุณภาพเนี่ย ผมอยากให้มาดูนะผมเชื่อว่าท่านผู้ว่าศาลเนี่ย ท่านคงอนุญาตนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะคดีแตงโมขนาดเป็นดาราชื่อดังของประเทศไทยยังตายแบบมีปริศนาแบบนี้สองศาลผลคดีไม่เหมือนกันมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าโลกต้องจารึกประเทศไทยต้องจารึกว่าการพิพากษาของศาลอาญากับศาลนนทบุรีมีความแตกต่างกันเพราะการส่งเรื่องของตำรวจอัยการไม่เหมือนกันอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะครับศาลอะไรนะผมก็รับคำพิพากษาศาลอยู่แล้วแต่ ผลของคำพิพากษาการนำเสนอระหว่างตำรวจอัยการสองฝั่งไม่เหมือนกัน การสืบพยานของศาลอาญา ก็ไม่เหมือนกันของศาลนนทบุรีก็ไม่เหมือนกัน แต่เมื่อศาลของตำรวจเนี่ย ที่มาเป็นพยานคดีเนี้ยที่มาฟ้องผมทั้ง36คนเนี่ยที่ศาลอาญาในเดือนตุลาคมเนี่ย ทีนี้เนี่ย มันจะได้วัดกันไงว่า ทีมตำรวจทำคดีแตงโมเนี่ยก็ต้องไปเอาคำพิพากษาศาลนนทบุรีมาเล่นงานผมอยู่แล้ว เมื่อทีมตำรวจ36นายทีมพอถอทีมหมอทีมอะไรทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปเอาคำพิพากษาที่ศาลนนทบุรีตัดสินว่ายกฟ้องคดีประมาทมาใช้กับคดีผมเนี่ย ผมรออยู่แล้วไม่ใช่ผมไม่รอนะผมรออยู่แล้ว นะผมรอคุณเอาเอกสารที่ศาลนนท์มาให้ผมอยู่แล้ว นะครับเพราะผมถึงบอกว่านะ ผมถึงบอกว่าให้คุณไปเอามาเลย แล้วเดี๋ยวคุณมาดูว่าเราจะหักล้างกันยังไง ผมมีหมอนิติวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญการผ่าพิสูจน์ศพมา 6,000 ศพ มาเป็นพยานให้ผมอยู่แล้ว ผมมีตำรวจ ที่เก่งเรื่องพิสูจน์หลักฐานนะเป็นที่ปรึกษาของชมรมอยู่แล้วผมมีทนายความที่เป็นตำรวจมาทั้งชีวิต นะระดับพันตำรวจเอก นะอยู่งานสอบสวนมาทั้งชีวิตแล้วมาเป็นทีมทนายความให้ผมเนี่ย <laughs> ผมมีอัยการศาลสูงอดีตอัยการศาลสูงอดีตอัยการจังหวัดเนี่ยมาเป็นทีมงานให้ผมอยู่แล้วในการเป็นทนายความให้ผมอยู่แล้วมาเป็นทีมงานทนายความอยู่แล้ว ผมมีอดีตผู้พิพากษาก็มาเป็นที่ปรึกษาผมอยู่แล้ว นะผมมี ทุกหน่วยงานทบวงกรมนะที่จะมาขึ้นศาลในคดีแตงโม ทั้งDSI นะทั้งพิสูจน์หลักฐาน ทั้งหมอนิติเวช หมอศัลยกรรม ทั้งผู้เชี่ยวชาญด้าน ภาพนะ โปรแกรมเมอร์ GPS นะเจ้าของ GPS ก็เป็นพยานให้ผมอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมถามว่าจะสู้กันยังไง มันน่าสนุกนะระหว่างทีมงานคุณภาพกับตำรวจชุดทำคดีแตงโมเนี่ยสู้กัน36คนเนี่ย นะกับทีมงานผมเนี่ย โอ้ผมว่ามัน เป็นเรื่องที่ทนายความ ใหม่ๆควรต้องมาศึกษานะ มันสนุกอะและประชาชนเนี่ย ก็น่าจะมาดูนะเพื่อเป็นองค์ประกอบความรู้ในเรื่องของคดีอย่างเงี้ยโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนจบใหม่ๆนะครับผมก็อยากให้น้องมาดูนะนำเอาสิ่งที่ดีๆไปใช้ในอนาคตข้างหน้าที่น้องเป็นพนักงานสอบสวนอย่าไปทำตามแบบนะครับตำรวจพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่คุณภาพที่แท้จริง เราอยากเห็นตำรวจที่มีคุณภาพตำรวจที่มีความยุติธรรมตำรวจที่เป็นมืออาชีพในการทำงานโดยมาทำอย่างตรงไปตรงมานี่ขนาดเป็นดาราชื่อดังยังตายหน้าอนาถแบบนี้นะครับยังโง่ง่าเหมือนตายฟรีนะแต่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเหล่านี้ผมอยากให้ทุกคนมาศึกษาดู นะครับแล้วเรามาสู้กันในกฎกติกาสากลในศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากนะที่จะพิสูจน์กันระหว่าง ตำรวจกับ36นายกับอัจฉริยะกับพวกเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ ดูเดือดเผ็ดมัน แล้วก็มันเป็นเรื่องที่สังคมจะได้รู้ความจริง สื่อมวลชนมาร่วมรับฟังการสืบพยาน มันจะได้เอาไปเผยแพร่ตามความเป็นจริง นะครับตามความเป็นจริงพยานที่มาเบิกความก็เป็นพยานที่เป็นของจริงที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่ขับเรือมากกว่า 20 ปีมีใบอนุญาตขับเรือนะ ทุกอย่าง มันสู้ทางเทคนิค นะสู้ทางเทคนิค ผมจะบอกว่าทุกอย่างคือ ผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริงนะ ผมอยู่บนโลกใบนี้มาเนี่ย ผู้ว่าสาที่ 90% ขึ้นไป มีความยุติธรรม จะมีบ้างบางคนที่ เกเร ผมบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ ผู้ว่าสาบางคน ระดับผู้บริหารถูกไล่ออก เธอเชื่อไหม ระดับผู้บริหารบางคนถูกไล่ออกเนี่ย จากการเป็นผู้ว่าสาเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อนะ นิมิตใหม่ของประเทศไทยว่ามีอดีตอธิบดีศาล นะรองอธิบดีศาลอธิบดีศาล ถูกไล่ออกเนี่ย ผมว่าโอ้ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากนะ ดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยให้ประกันตัวเนี่ย มีเงินเข้าบัญชีตั้ง4 ล้านกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อไหมว่า กระบวนการของศาลเนี่ยการตรวจสอบเข้มงวด แล้วก็เวลาผิดแล้วเนี่ย ไม่มีความเมตตาปราณีไม่มีการช่วยเหลือกัน ทำอย่างตรงไปตรงมา ผมว่านี่คือความยุติธรรมที่เราเห็นนะว่าเวลาที่ผู้ว่าศาลทำผิด เขาลงโทษสถานหนักต่างจากหน่วยงานอื่นนะครับ ผมจึงเชื่อมั่นว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผู้ว่าศาลเนี่ยมีความยุติธรรมสำหรับคนยากคนจน มีความยุติธรรมต่อผมเองนะที่ผ่านการต่อสู้คดีมากกว่า300คดีนะครับ ถูกตำรวจกลั่นแกล้งเยอะแยะมากมายอย่าให้พูดเลยกลั่นแกล้งอะไรบ้างผมได้แต่ทน นะครับทน ทุกอย่างคือความอดทนของผม มาตลอด นะ ผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกมันอยู่ในจุดหนึ่งที่มันเย็นแล้วมัน58 ปีแล้วมันถึงจุดที่ ไม่อยากจะอะไรมากมาย อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปแต่ ผมไม่เคยยอมแพ้นะ ไม่เคยยอมแพ้คน ดังนั้นเนี่ยคดีแตงโมเนี่ย ทุกคนก็จับตามอง มันไม่ได้จบที่ศาลนนทบุรีหรอก นะครับมันยังมีภาคต่อไป มันไม่ได้จบแค่นี้ ถ้ามีข้าราชการปปช.มีความเป็นกลางผมเชื่อว่า มืออาชีพยุคใหม่ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่ก็ยังไม่ได้อยากหวังมากว่าปปช.จะเป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังได้ไหม เพราะคดีมันเยอะ แต่คดีแตงโมเป็นคดีที่น่าสนใจ ก็อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ในปปช.ได้ว่า หลายๆคดีเนี่ยนะครับ มันถูกเอาไปซ่อนไว้ นะแล้วผมกล้าพูดได้เลยว่า คดีบางคดีในปปช.วิ่งได้ แล้วผมเจอมากับตัวเองนะครับ ผมเจอมากับตัวเองนะคดีปปช.เนี่ย หลายคดีผมเจอมากับตัวเอง